ถึงแม้วันศุกร์ที่ผ่านมาราคาทองคำจะปิดทรงตัวแทบไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ เนื่องจากในวันศุกร์ที่ผ่านมาหลายๆตลาดไม่ว่าจะเป็นตลาดเงินตลาดทุนตลาดทองคำเนี่ยมีการปิดทำการเนื่องในวัน Good Friday นะคะ แต่โดยรวมสัปดาห์ที่ผ่านมาทองคำก็ปิดตลาดในแดนบวกได้ค่ะ เช้านี้ในตลาดเอเชียราคาทองคำก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นชัดเจนนะคะ ปรับตัวสูงขึ้นทะลุระดับสูงสุดของสัปดาห์ก่อนหน้าบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด จนกระทั่งเมื่อช่วงเช้าวันนี้มีการขึ้นไปทดสอบระดับสูงสุดในรอบเกือบหนึ่งเดือนบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ยู เอส ดอลลาร์ ออนซ์ค่ะ พอยคือทองคำเองค่ะได้รับแรงหนุนจากแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ช่วยป้องกันความเสี่ยงจากเรื่องของเงินเฟ้อนะคะ หลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสหรัฐมีการเปิดเผยตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคหรือตัว ซี พี ไอ นะคะ ซึ่งปรากฏว่า ซี พี ไอ ประจำเดือนมีนาคมเนี่ยมีการพุ่งขึ้นแตะ แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบรายปีค่ะนอกจากนี้ค่ะทองคำเองก็ได้รับแรงหนุนเพิ่มจากแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะ เนื่องจากความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยไม่มีทีท่าว่าจะบรรเทาเบาบางลงในระยะเวลาอันใกล้นี้ค่ะ ล่าสุดค่ะความตึงเครียดในระหว่างรัสเซียกับยูเครนก็ปะทุขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ หลังจากที่ทางการรัสเซียเองก็มีการประกาศค่ะว่าเขาจะยกระดับการโจมตีด้วยขีปนาวุธในกรุงเคียฟนะคะ นอกจากนี้ค่ะกองทัพรัสเซียก็มีการควบคุมเขตเมืองของเมืองมาริอูโปลนะคะ ซึ่งอยู่ทางตะวันออกของยูเครนในขณะเดียวกันค่ะ ตัวประธานาธิบดีของยูเครนคุณเซเลนสกี้นะคะ ก็ออกมาระบุชัดเจนเลยว่าการกระทำของกองทัพรัสเซียล่าสุดในการปิดล้อมเมืองมาริอูโปลเนี่ยทำให้การเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียกับยูเครนค่ะ มาถึงทางตันอีกครั้งหนึ่ง ปัจจัยนี้เองทำให้ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยมีความน่าสนใจค่ะทองคำจึงมีการปรับตัวสูงขึ้น ถึงแม้ว่าจะเผชิญกับปัจจัยลบสำคัญก็คือการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดจะมีการเร่งขึ้นดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อก็ตามนะคะ แต่ทั้งนี้นั้นค่ะทองคำมีการปรับตัวสูงขึ้นมาพอสมควรนะคะ ทองคำในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีระดับต่ำสุดบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ นะคะ ในเดียวกันตอนนี้ทองคำเคลื่อนไหวอยู่ราวๆ หนึ่งพันเเก้าร้อยแปดสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ ounce ค่ะ ในขณะนี้ทองคำนะคะ ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงหรือ สี่ ชั่วโมงเนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในภาวะซื้อมากเกินไปหรือว่า oversold นะคะในเดียวกันค่ะ สัญญาณทางเทคนิคก็บ่งชี้สัญญาณ negative อาทิเช่น อาร์ เอส ไอ bearish divergence ใน time frame หนึ่ง ชั่วโมงแล้วก็ สี่ ชั่วโมง ดังนั้นนักทุนที่มีการถือสถานะอยู่เป็นจำนวนมากนะคะ ถ้าไม่อยากแบกรับความเสี่ยง อาจจะรอขายบริเวณแนวต้านค่ะ ซึ่งแนวต้านก็จะอยู่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ถึงประมาณ สองพันสี่ร้อย ยู เอส ดอลลาร์ ค่ะ โซนนี้จะเป็นโซนแบ่งขายทำกำไรระยะสั้นหลังจากที่ทองคำปรับตัวสูงขึ้นนะคะ การเข้าซื้อนะคะมีความเสี่ยงมากยิ่งขึ้นเพราะทองคำมีการปรับตัวขึ้นมาพอสมควรแล้วนะคะ ดังนั้นแนะนำว่าราคาอ่อนตัวลงมานะคะ ก็เข้าซื้อโดยการแบ่งไม้ค่ะ เบื้องต้นค่ะแนวรับระยะสั้นวันนี้จะอยู่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ โดยมีแนวรับสำคัญอยู่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์ ค่ะ ถ้าหากว่าเกิดการอ่อนตัวลงมานะคะ มีการยืนอยู่ระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ได้ก็ใช้บริเวณดังกล่าวเป็นจุดแบ่งไม้ในการเข้าซื้อนะคะ แล้วก็ stop loss เอาไว้ถ้าหากว่าทองคำมีการหลุดระดับหลุดระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์ ค่ะ เบื้องต้นนะคะใช้วิธีการ ขึ้นขายนะคะ แล้วก็ลงมาค่อยซื้อกลับนะคะ แล้วก็รักษาความ ความเสี่ยงของพอร์ตลงทุนให้ดีๆ เพราะว่าทองคำค่ะ มีการปรับตัวสูงขึ้นมาพอสมควรแล้ว รวมถึงต้องติดตามข่าวสารประกอบการลงทุนอย่างใกล้ชิดนะคะ ช่วงนี้ประเด็นเรื่องของรัสเซียยูเครนจะยังคงเป็นประเด็นที่ทำให้ทองคำมีการปรับตัวสูงขึ้นมาเป็นระยะกับการค่ะการคาดการณ์การดำเนินนโยบายการเงินของเฟดจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ทองคำมีแรงขายออกมาเป็นระยะเช่นเดียวกันนะคะ โดยเฉพาะในสัปดาห์นี้ค่ะจะมีถ้อยแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดโดยเฉพาะคุณเจอโรมพาเวลประธานเฟดในวันพฤหัสนะคะ ซึ่งคุณพาเวลเนี่ยมีกำหนดที่จะกล่าวในการประชุมฤดูใบไม้ผลิของกองทุน ไอ เอ็ม เอฟ นะคะ รวมถึงในวันเดียวกันค่ะคุณพาเวลร่วมด้วยคุณคริสตินลากาดประธาน อี ซี บี นะคะ รวมถึงผู้กำหนดนโยบายการเงินของธนาคารกลางอื่นๆ ก็จะมีการหารือมีการอภิปรายกันเกี่ยวกับเศรษฐกิจโลก ซึ่งแน่นอนว่าแนวโน้มการดำเนินนโยบายการเงินของเฟดนะคะ ถ้าหากว่าคุณพาเวลส่งสัญญาณในเชิง hawkish ต้องระมัดระวังแรงขายที่อาจจะสลับออกมาในตลาดทองคำนะคะ นอกจากนี้ค่ะสัปดาห์นี้จะมีตัวเลขเศรษฐกิจที่น่าสนใจนะคะ อาทิเช่นวันอังคารจะมีการเปิดเผยการอนุญาตก่อสร้างตัวเลขการเริ่มสร้างบ้าน วันพุธจะมียอดขายบ้านมือสองของสหรัฐนะคะวันพฤหัสจะมีดัชนีภาคการผลิตจากเฟดฟิลาเดลเฟียรวมถึง jobless claim ของสหรัฐ ในขณะเดียวกันวันศุกร์จะมีการเปิดเผยดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตแล้วก็ภาคการบริการค่ะ ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาดีเกินคาดก็จะยิ่งสนับสนุนการเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยของเฟดเป็นปัจจัยกดดันทองคำได้นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือสองเรื่องหลักที่อาจจะส่งผลกับทิศทางการเคลื่อนไหวของทองคำแล้วก็ติดตามเรื่องของรัสเซียยูเครนอย่างใกล้ชิดค่ะ ก่อนจะลากันไปเป็นขอฝากโปรโมชั่นของ YLG Futures นะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นลดค่าคอมมิชชั่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุก Product ในตลาด ที เอฟ ค่ะ หรือใครสนใจเทรดในสัญญา Futures ต่างประเทศนะคะ ก็สามารถมาเปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG Futures ได้ เพราะว่าเรามีการร่วมมือกับ ซี เอ็ม อี Group ตลาดอนุพันธ์ที่ใหญ่สุดในโลกค่ะ เพิ่มทางเลือกให้กับนักลงทุนไทยไปเทรดสัญญา Futures ต่างประเทศค่ะ
ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารจาก Money Chat ได้ทุกช่องทางออนไลน์นะคะ